อ้าว
ไม่ไม่แต่เดี๋ยวดูก่อนมันมันแล้วแต่ด้วย
ไม่ได้
จ้ะ
แกกำลังจะไปพี่ตูน อ้วนไหมอ้วนหรือเปล่ากินได้ไหม
อันไหนกินอันไหนกินได้ก็กินอันไหนกินไม่ได้เดี๋ยวก็ที่บ้านก็กินครับ
โอเคค่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ตูนมาเลยค่ะ เอาพักกันแกง เอาลูกไหนเดี๋ยวค่อยก่อน
สวยนะ
แกตกใจ
ได้ครับเต็มเลยครับ มาเลยมาเลย
ไม่มือสั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเร็วเร็วเร็ว
เหนื่อยกันคุณเหนื่อย เหนื่อยเลย
เดี๋ยวไปคิวกินแล้ว
ตะคริวกิน ตะคริวกินแน่
เหนื่อย
เกี่ยวลูกคะแกขอเกี่ยวลูกนึงเจ็บเกี่ยวลูกนึง
ไปแล้วนะบ๊ายบายครับ
โชคดีครับแก พ่อขาทานข้าวให้อร่อยนะคะ
แต่น่าจะ
เอา แกงอย่าทานเยอะนะ
อุ้ยทางนี้เหรอเดี๋ยวก่อน
แกงอย่าทานเยอะนะ
ไม่เยอะหรอก
ทานแต่เนื้อไม่ทานข้าว
ไม่ไม่ไม่กินอยู่แล้วข้าวนะ
กินอะไรกินก๋วยเตี๋ยวครึ่งโลครึ่งอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
จะไม่มีทางยอมแพ้
โอ้ยได้กี่โลแล้วเนี่ย
แกงพี่โดมผอมลงเยอะเลยนะ
อะไรครับ
พี่โดมผอมลงเยอะเลย
เดี๋ยวก็อ้วนคนนั้นนะ
แกงอย่าให้แพ้นะ
ผมไม่ห่วงพี่โดม ไม่ตลกหรอก
สวยไหม
ยากครับ เขาบอกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
นี่
อยากให้เจอตอนกลางคืนนะวิ่ง
อันนี้ไม่เคลียร์กันเองนะ
เดี๋ยวชอบอย่างเงี้ยแหละแกงบ๊ายบาย
เอามันไปเลย
ไปทานข้าวกับพ่อ
ไปแล้วป๊าป๊า
พ่อบ๊ายบายบ๊ายบายพ่อขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ พี่ไก่สวัสดีเฮ้ยมันมาที่หลัง พี่พี่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า